สวัสดีครับ ก็มาปะกันแล้วนะในช่องจวนมาจิมนะครับ ซึ่ง โอ้ยฮ้อน ก็จะนำนั่นนี่นะฮะมาให้ท่านได้หันนะฮะได้ฮู้ได้หันนะครับ เกี่ยวกับหมู่อาหารเหนือพ่องอาหารนู่นนี่นั่นนะฮะแล้วเราเอามาให้กันได้พอได้ก่อยเนาะว่าอันไหนจะเป็นยังไงวันนี้ครับวันนี้นำเสนอเมนูวันนี้จะมีปลาดุกนะครับ อันนี้ปลาดุกปิ้งนะครับปลาดุกปิ้ง แล้วก็ อันนี้เป็นเครื่องในสะดุ้งนะครับ เครื่องในสะดุ้งอ่าส่วนอันนี้เป็นเมนูอีสานมันมีจุนะฮะแต่ว่าภาคเหนือเราเป็นเป็นซ่าฮะซ่าเป็นของซ่าอืมสุดยอด นี่มันต้องเผ็ดเผ็ดขมขมนะฮะนี่ โอ้โหโอ้ยโดนใจยังแรงข้อที่ลืมมาได้นะครับ ข้อหนึ่งครับ ข้อหนึ่งมาผมมาเริ่มเลยดีกว่าโอ้มันถูกอกถูกใจแต่แต่อย่างซ่านี่นะฮะคือถ้าเป็นอีสานเนี่ยเป็นอันนี้ก็เป็นเนื้อสดๆเหมือนกันนั่นแหละครับ เนื้อเครื่องในนะครับ แล้วก็อ่าแต่ว่ามีการปรุงรสนะฮะปรุงรสกับหมูสมุนไพรเนาะแต่ว่าถ้าเป็นทางอีสานถ้าเพิ่นจุอ่ะจุนี่คือซอยและหวดเลย <laughs> จิ้มน้ำจิ้มหวดเลยอืมนี่ผักขาวตองอืมมันต้องเผ็ดขมครับ นี่มาเผ็ดนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมเจาะพี่ก่อน เพราะว่ากิน หมูลาบหมูซ่ายนะครับมันต้องมันต้องเผ็ดๆครับแล้วก็ ตั้งคนเหนือเขานะมันมีอยู่สองแบบเนอะ ว่าใครกินลาบดิบนี่นะมันจะมี ลาบปูกับลาบแม่อ่า ลาบปูก็เหมือนถ้าแปลเป็นไทยกับลาบตัวผู้อย่าง ลาบแม่ก็คือลาบตัวเมียอย่าง ลาบปูก็คือเปิ้นจะกินเหล้าด้วย เปิ้นจะกินเหล้าเพื่อ จะให้มัน ใส่เหล้าสักกลึบอย่าง เพื่อให้มันเหมือนกับว่าแบบสดชื่นกระชุ่มกระชวยกินได้นักขึ้นเนี่ย นี่นะฮะสดๆนี่ อืม อันนี้ก็ลำนะครับเนี่ย อืม อธิบายไปถูกเลย <laughs> ต้องขอสุมาตัวนะครับสำหรับใครบักินดิบนะ คือ หมูเนี่ยมันเป็น มันเป็นอาหารพื้นบ้านครับเนาะชาวบ้านเพิ่นกินกันอย่างอี้นะครับเนาะ ผมไม่ได้กินทุกวัน ชิมข้างในเนาะ ข้างในนี่ก็เน็ต อือหือ คือเวลาเราถ่ายมือถือมันจะเป็นเนี้ยใครส่งอย่างมานะมันเข้าหมดอะ นุ่งนิ่งนุ่งนิ่ง ถึงว่าวันนั้นจัดรายการ ถามว่าใครจะเลี้ยงข้าวดีเจพ่องมีสักคน ข้าวก็ฮ้อนเนาะ เหมาะ คลิปนี้จะอู้น้อยหน่อยนะครับเพราะว่า ไม่ลำเกิน คือ ท่านที่บอกเคยกินดิบอะ ไม่ได้คิดว่ามันจะเหม็นคาวหรือว่าอย่างไรเปิ้ลมีการปรุงแล้วครับแล้วก็ มีการเอา เอามา คลุกกับหมูสมุนไพรมันมีกลิ่นเลยมันมี นี่เลย หวานเจี๊ยบ กินแล้วจะติดใจ คือ บางทีเราต้องหัดกินครับ เพราะว่าอย่าง ถ้ามาอั้นอ่ะ เราไปอยู่พื้นเพบ้านเปิ้ลแล้วเปิ้ลมีก็อยากกินมาได้ตายนะอดตายนะ งั้นผมต้องขออภัยอีกครั้งกับใครที่บอกกินดิบนะครับ เนี่ยดูมันจะมี ผักกาสมุนไพรกาเนี่ย โอ้นี่ตับนะ แต่เครื่องในเนี่ย ต้องใช้ของวัวหรือควายเท่านั้นเนอะ เพราะถ้าเป็นหมูมันคาวหมูคาวครับ ดับคาวยากหมูอ่ะ กินปลานี่ กลัวอย่างเดียวนะกั้ง ก็ อืม นี่เผ็ดแต่เนาะ พอ <coughs> เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ต่อ ให้เลยเนี่ย <laughs> มันต้องกินนะครับ มันจะได้อารมณ์มาก พอแล้วบักครับพริกละเผ็ดแล้วไหมละ คุณผู้ชมก็จะหันละ ว่า ฮีตฮอยเนี่ย หรือว่าวัฒนธรรมการกินของแต่ละพื้นที่มันจะมาเหมือนกันนะครับบ้านเฮา คนทางเหนือเฮาก็จะไปแถมย่าง คนอีสานนี่ มันจะมีน้ำจิ้มแจ่ว แล้วเปิ้นก็ซอย ซอยเสร็จใส่น้ำจิ้มหวดเลย เปิ้นฮ้องจุ คนบ้านเฮา ถ้าเอาทุกอย่างมาซอยรวมกันหมดแซวซอยแหลวๆเรียกฮ้องลาบ ให้มันเป็นติ้นเป็นติ้นเนี่ย เหมือนที่อีสานเขากินเนี่ย แต่เราเอามา คลุกเคล้ากับเครื่องปรุงนะครับเขาจะฮ้องว่าซ่านะครับ แค่นี้เองมันมีอย่างแตกต่างกันเยอะเนาะ โอ้ยง่าย โอ้ย ไม่ไหวละเผ็ด <laughs> แต่มันสะใจดีนะฮะวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเนาะถ้าอย่างไรผมฝากตัวแล้วกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งตัวจะได้บ่พลาดคลิปต่อไปนะครับวันนี้ล่ำลาไปก่อนไม่ไหวแล้วขอตัวไปให้ก่อนเนาะขอน้ำตา เผ็ดมากวันนี้ขอบคุณนักนะครับที่ติดตามสวัสดีครับปะกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ